สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับพี่ตีจะพาทุกท่านครับ มาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ รถคันนี้ครับ มาในโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งเพียง สามพัน เท่านั้น มาพร้อมกับท่อแต่งจากนี่ฮะโมริวากิแบบนี้แบบ Full System เบิกศูนย์มาเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากทราบว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนมาชมมาเลยครับรถคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียวนะครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียง สามพันแปดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร เท่านั้นเหมือนใหม่ป้ายแดงจริงๆนี่ครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับนี่อันนี้มีตุ้มไฟแฮนด์แต่งนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี สีแดงสวยงามนะครับแล้วก็ประกับไฟฟ้าเดิมตรงถือไม่มีเรือนรางนะครับมือคลัตช์เดิมๆนิ่มๆแบบนี้ไม่มีคดไม่มีงอแผงคอบนเดิมสวยหัวโช้คสวยไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยขันเลยนี่กุญแจให้มาครบสองดอกนะฮะเหมือนใหม่จริงๆนี่นะครับกุญแจดอกสำรองไม่เคยถูกใช้เลยนะครับแบบนี้ปั๊มเบรกบนเดิมมือเบรกนะครับเป็นแบบก้านเหรียญเช่นเดียวกันไม่มีคดไม่มีงอประกับคันเร่งเดิมๆตรงสือไม่มีเลือนรางเลยเห็นไหม นี่ครอบถังตัวถังน้ำมันนะครับเป็นสีเดิมโรงงานครับนี่สติ๊กเกอร์สีแดงยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์ฝาถังนะครับนี่ก็ยังอยู่นะครับเป็นฝาเป็นสติ๊กเกอร์แต่งลายคาร์บอนรวมถึงนี่ครับนี่นะครับสติ๊กเกอร์กันถังจากโปรกิฟด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบเช่นเดียวกันเบาะนั่งเดิมสวย stitching สีแดงเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะอ่ะมาในส่วนของด้านหน้ากันบ้างบิน ด้านหน้าคันนี้ครับโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งจาก เค ทู นะครับนี่แล้วก็กระจกมองข้างด้านหน้าก็แต่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเพียวดูลู่ลมมากขึ้นนะครับไฟไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับนี่ให้ทั้งความสว่างแล้วก็ความสวยงามนะครับไม่มีหน้าอ่าไม่มีรอยหินเลยนะครับบางคนหน้าเดิมสวยไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังเดิมติดรถมาจากศูนย์จาก Dunlop Sport Max นะครับยาแล้วก็นี่ครับจานเบรกด้านหน้าเป็นแค่รอยจริงๆนะฮะไม่เป็นร่องเลยเพราะนี่คือ สามพัน กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาสวยไม่มีรอยหินนะครับนี่ครับแกนโช้คไม่มีรั่วซึมคาลิปเปอร์ด้านหน้าจากนิชชินไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะ นี่หม้อน้ำเดิมสวยนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมนะครับอกล่างชุดแฟริ่งต่างๆแน่สนิทชิดทุกจุดน็อตเดิมทุกตัวสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีขาดแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะ นี่ฝาวาล์วครับฝาวาล์วนะครับแห้งๆไม่มีรั่วซึมนะครับตัวเสื้อสูบสีไม่มีลอกล่อนน็อตไม่มีขยับนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าฝั่งขวาเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก MORIVAKI แบบ full system มาฟังเสียงกันเลยครับ นะครับท่อรุ่นนี้ก็จะเงียบๆนะครับประมาณนี้ เงียบๆออกแห้งๆแสบๆประมาณนี้นะครับไม่ดังจนเกินไปใครชอบเงียบๆต้องมาท่อชุดนี้เท่านั้นนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วก็ยางหลังครับจากตลอดสอดแม็กเช่นเดียวกันเต็มๆแบบนี้นี่คือ สามพัน กิโลเมตรแท้นะฮะอ่าท้ายสั้นแต่งครับจาก เอ็ม เอ ดี นะครับไฟท้ายเดิมคันนี้บั้นท้ายเดิมๆแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ะมาฝั่งซ้ายกันบ้างบิน คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมไม่มีรอยถลอกรอยสไลด์นะครับสติ๊กเกอร์ warning นะครับที่บังโซ่ก็ยังอยู่ครบเลยนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะ อ่าฝาวาล์วครับไม่มีรั่วซึม เสื้อสูบนะครับสีเดิมนะครับไม่มีลอกล่อนนะครับสติ๊กเกอร์ฝั่งซ้าย fairing ฝั่งซ้ายไม่มีรอยถลอกนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูเลยครับแห้งๆใสๆคอท่อไม่มีบุบไม่มีแทกด้านหน้าแน่นอนนะฮะ แล้วก็นี่ครับหัวโช้คด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือรถสภาพป้ายแดงจริงๆนะฮะใครหาอยู่นะครับกับออปชั่นประมาณแบบนี้ Thundersuperbike พระรามห้ามีคำตอบให้คุณแน่นอนครับแล้วเจอที่ร้านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ